เป็นทหารเนี่ยมันจะบาปไหมในอาชีพผมเชื่อว่าคงไม่บาปหรอกแต่ในกรณีสงครามศึกสงครามที่เราจะต้องไปสู้กับเขาอย่างยกตัวอย่างเช่นข้าศึกกำลังมาล้อมฐานแล้วนะได้รับคำสั่งว่า เอฟ สิบหก ขึ้นมาทิ้งบอมข้าศึกที่กำลังเข้ามาบุกนักบินเงี้ยบาปไหม
ความจริงเมื่อลงมือกระทำแล้วมันต้องได้รับผล ดังนั้นการทำไม่ผิดในทางโลก แต่สุดท้ายมันจะผิดในทางธรรมใครกระทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นเจตนาดีเราได้รับผลบุญของเจตนาดีเมื่อกระทำเจตนาชั่วก็ย่อมได้รับผลของเจตนาชั่วดังนั้นเจตนาดีของการปกป้องแผ่นดินเราย่อมได้รับบุญกุศลในส่วนนี้ที่ปกปักรักษาคุ้มครองอธิปไตยช่วยเหลือผู้คนมากมายแต่เราก็ต้องยอมรับวิบากชั่วที่เราไปทำการฆ่าหรือทำปาณาติบาตแก่บุคคลเหล่านั้นด้วย ทำไมถึงมีการกระทำแบบนี้เพราะเขาไม่เข้าใจหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าถ้าเขาเข้าใจหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าจะไม่มีใครกล้าทำแต่คำถามอีกเช่นเดียวกันว่า จะเป็นไปได้ไหมที่ทุกคนจะเข้าใจหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ดังนั้นมันจะมีคนที่เชื่อหลักคำสอนแล้วไม่กล้าทำกับมีคนที่ไม่ได้เชื่อหลักคำสอนเชื่อเพียงเล็กน้อยศรัทธาเพียงเล็กน้อยแต่ยังลงมือทำในสิ่งนี้ได้แล้วมองว่าเป็นความเห็นถูกต้องเราจำไว้ว่าการพรากชีวิตเราเป็นคนสั่งเราไม่เห็นว่าใครตายคนยิงก็ไม่เห็นว่าใครเป็นคนตายคนสะใจก็ไม่เห็นว่าใครเป็นคนตายบางทีมันสาดออกไปเนาะเราไม่รู้ว่าใครตายเราจะรู้อีกทีนึงคือตอนมีจำนวนแล้วว่าตายไปแล้วกี่ศพกี่คนแต่คำถามคนที่รู้จริงๆว่าใครตายหรือคนที่เสียใจจากความตายคือใครพ่อแม่ของคนที่เป็นทหารญาติสาโลหิตของคนที่ต้องสูญเสียลูกของตนสามีของตนนั่นคือคนที่เขาได้รับวิบากได้รับความทุกข์ใจได้รับความคับแค้นใจอย่างยิ่งคือคนบุคคลเหล่านั้น เราเป็นคนสะใจอยู่ในประเทศอยู่ในฝั่งของเขาของกันและกันเราไม่ได้เห็นการสูญเสียแม้เราจะเห็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นในประเทศผ่านทางข่าวแค่ไหนก็ตาม เราจะไม่มีวันได้เข้าใจความสูญเสียของคนเป็นแม่คนเป็นพ่อเราจะไม่มีโอกาสในการรับรู้รสชาติของความเจ็บปวดของคนที่เป็นภรรยาเราจะไม่รู้รับรสชาติของการพลัดพรากผิดหวังจากคนที่เป็นลูกที่พลัดพรากผิดหวังจากคนที่เป็นพ่อที่ไปออกศึกแล้วล้มตายจากการที่มีคนคนหนึ่งยิงขีปนาวุธแล้วเขาต้องเข้าสู่สงครามด้วยการอะไรด้วยการที่ได้รับคำสั่งโดนบังคับมาให้ตายในสนามรบปากทุกคนเวลาก่อนเข้าสนามรบจะบอกว่าตัวเองยินดีเต็มใจในการเข้าไปตายแต่มีสักกี่คนที่เมื่อเข้าไปสนามรบแล้วจะยังอาจหาญชันชัยในการยืนอยู่ในการสู้รบในการรับแรงกระสุนนั้นโดยที่ไม่รู้สึกเกิดความกลัวในจิตเขาจะระลึกถึงตลอดเวลาว่าเขาตายภรรยาเขาจะอยู่ยังไงลูกเขาจะอยู่ยังไงพ่อแม่เขาจะอยู่ยังไงเขาจะมีความห่วงหาอาลัยอาวรณ์ตลอดเวลาถ้าเขารอดมาได้ในแต่ละวันเขาจะฟื้นใจตัวเองได้อาจารย์มีโอกาสไปเยี่ยมคนในโรงพยาบาลอาจารย์เดินไปบางเตียงร้องไห้มันเป็นภาวะจากความเครียดคัดในสงครามจู่ๆร้องออกมาเฉยๆบางคนเจออาจารย์ดีใจมากว่าผมเป็น เอฟ ซี อาจารย์อาจารย์ก็ถามไถ่ทุกข์สุขดิบมีความกลัวไหมเกิดความกังวลไหมทุกคนจะตอบเหมือนกันหมดว่าเขามีความกลัวมีความกังวลแต่ถ้าให้เข้าสนามรบเข้าอีกไหมเขาพร้อมเข้า บางคนพร้อมเข้าพร้อมสู้บางคนไม่พร้อมเพราะว่าอะไรอุตส่าห์รอดมาได้แล้วไม่อยากกลับเข้าไปอีกเพราะเขารู้แล้วว่าในนั้นมันน่ากลัวเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ภายนอกจะไม่รับรู้สถานการณ์แบบนั้นได้เลยเพราะฉะนั้นบางทีเราสะใจทำไมถึงไปเกิดเป็นเปรตเพราะว่าเรากำลังสะใจต่อการตายของคนทั้งๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราเลยเราไม่ใช่คนสูญเสียคนยิงยิงเพราะหน้าที่โดนสั่งมาทีจำใจต้องยิงแต่ก็มีเจตนาในการฆ่าสุดท้ายทำไปแต่ยกเว้นนะยกเว้นกรณีคนยิงเนี่ยถ้าเขายิงไปเรื่อยๆไม่ได้เจาะจงใครเลยนะศาสตร์อย่างเดียวไม่มีเจตนาฆ่าแค่ป้องกันอธิปไตยไอ้ไอ้นี่รอดไม่ไม่ไม่เป็นบาปเพราะอะไรเพราะเขาไม่มีเจตนาฆ่าใครแต่ถ้าเล็งหวังผลเลยมีเจตนาชี้เป้าคนนั้นตั้งเข้าไปให้ตายอันนี้เจตนาฆ่าเพราะนั้นเข้าไปแล้วก็พยายามวางเจตนาให้ถูกต้องทำให้มันถูกต้องก็แล้วกันแต่คนสั่งเจตนาชัดเจนเพราะเขาสั่งเพื่อฆ่าหวังผลแต่ถ้าเขาสั่งว่ายิงไปพยายามหลีกเลี่ยงอย่าให้ใครตายนะพิกัดจุดตรงนี้ไม่ให้มันเข้ามาในพื้นที่เฉยๆอ่ะท่านี้รอดไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นมันวัดกันที่เจตนาล้วนๆ
ไม่ฆ่ามันมันฆ่าเราไทยเขมรน่ะมันยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นถูกไหมมันเป็นการรุกเข้ามาตามความขัดแย้งแต่อย่างสมมติสมัยอยุธยาเนี่ยพม่าเข้ามาจะตีเมืองจะเข้ามาปล้นเมืองถ้าพม่าเข้ามาได้เนี่ยเราจะโดนปล้นเมืองโดนจับไปเป็นทาสถ้าอย่างนั้นทหารบนกำแพงเมืองต้องยิงใส่มันไม่งั้นมันฆ่าเราตายหมด
อืมเข้าใจ
เอาแล้วถ้าอย่างนั้นบาปไหม
มันบาปอยู่แล้วเวลาที่ข้าศึกศัตรูสงครามมันจะทำลายชีวิตเรามันจะทำลาย
หรือลูกเมียเราข้างหลังกำแพงเมืองนี่แหละอ้าวหยุด
มันจะทำลายอันตรายอะไรกับใครก็แล้วแต่อย่างที่ว่ามาเนี่ยว่าถ้าเราไม่ทำร้ายไม่ป้องกันตัวมันก็จะกลับมาทำร้ายเราได้ทีนี้เราดูกันที่เจตนาคือเรื่องเหตุปัจจัยเนี่ยพอเวลาพูดไปหลายคนอาจจะไม่เข้าใจมันก็จะจะมีว่าไม่ได้มันจะทำร้ายเรามันจะฆ่าเราใช่แต่กรรมวัดกันที่เจตนาเจตนาเราป้องกันหรือเจตนาเราหวังฆ่ามันเพราะนั้นถ้าเจตนาป้องกันมันก็มีโอกาสจะรอดแค่ป้องกันตัวแต่ไม่ได้ถึงกับทำลายทำร้ายชีวิตแต่คำถามเวลาเราจะเอามีดฟันเขาจะเอาปืนยิงเขาเจตนาเราอะมีเจตนาฆ่าไหมถ้ามีเจตนาฆ่าเป็นบาปทั้งหมดเรียกว่าปาณาติบาตแม้จะเพื่อป้องกันตัวก็ตามบางทีเราป้องกันตัวเราเองเราอยากให้ชีวิตเรารอดแต่เราทำลายอีกหนึ่งชีวิตให้ตายไปสุดท้ายมันมีการตายหนึ่งชีวิตแน่นอนแต่เราเห็นแก่ตัวเราต้องเอาตัวเราเองรอดแต่คนอื่นจะตายช่างหัวมันเพราะเราไม่ได้รักชีวิตเขาเรารักชีวิตตัวเราเองครอบครัวเราเรารักครอบครัวเขาเขาก็รักแต่มันเป็นมาตามคำสั่งเขาไม่ได้มีเจตจำนงอยากจะลุกลานเราแต่มันมาตามคำสั่งไงไอ้ผู้นำสูงสุดเนี่ยมันมีเจตนาชัดเจนที่มันอยากจะลุกลานเอาอธิปไตยของเราไปแต่ไอ้ลูกเด็กไอ้ไอ้ทหารไพร่ราบทหารเลวที่มันมาเนี่ยพวกนี้เนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเขาอะไรเขาโดนบังคับเกณฑ์มาไม่มาเขาก็ตายเขาก็รักชีวิตของเขาดังนั้นการปกป้องตนเองมีความรักใคร่ต่อตนเองต่อครอบครัวแต่เราลืมไปว่าเรากำลังทำลายอีกหนึ่งชีวิตสุดท้ายในขณะนั้นต้องมีหนึ่งชีวิตตายแน่นอนเราเลยเลือกเอาชีวิตเราแล้วกันชีวิตมันจะตายช่างหัวมันสุดท้ายมันเลยเดินสู่การทำปาณาติบาตคือการฆ่าอยู่ดีเพราะฉะนั้นสุดท้ายว่าบาปไหมบาปทำอะไรไม่ได้เดินตามกรรม
แล้วให้ทำไง
ดังนั้นการจะปกป้องชีวิตตัวเองผิดไหมไม่ผิดผิดกับบาปแยกออกจากกันหน่อยนะผิดในทางโลกกับบาปในตามสัจธรรมความจริงผิดไหมการฆ่าคนถ้าฆ่าในสนามรบมันไม่ผิดอยู่แล้วถูกต้องป่ะเพราะมันเป็นการปกป้องแต่ถามว่าบาปไหมบาปวิธีการคืออะไรถ้าจะไม่อยากรับวิบากกรรมปล่อยให้มันยิงตายหรือเราจะปกป้องแต่เราจะต้องไม่มีเจตนาฆ่าเขาปกป้องคือยิงไปที่เท้ายิงไปที่ขาไม่ให้มันทำร้ายเราได้แต่ไม่ถึงกับการทำลายชีวิตเขาให้ตกตายหรือให้ตายล่วงไปอันนี้ไม่ได้เพราะถ้ามีเจตนาฆ่ามันเป็นปาณาติบาตถ้าสุดท้ายแล้วเราปกป้องเต็มที่แล้วมันถึงตัวเราประชิดแล้วมันฆ่าเราจนตายก็ต้องยอมรับไปตามความเป็นจริง
แล้วถ้ามันมาฆ่าลูกเมียพ่อแม่เราอ่ะเนี่ยยุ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 ยา
ก็ต้องปกป้องอย่างที่บอก อย่างที่บอกก็ปกป้องปกป้องได้แค่ไหนแค่นั้นสุดท้ายถ้าสัตว์โลกจะต้องเป็นไปตามกรรมเราจะหลีกเลี่ยงอะไรไม่ได้เลยต่อให้เรามีหนึ่งชีวิตจะปกป้องบ้าขนาดไหนก็ตามในชีวิตครอบครัวเราแต่มีข้าศึกศัตรูมายี่สิบคนคิดว่าครอบครัวเราตายแน่นอนไหมตายแน่นอนจะปกป้องยังไงก็ตายยกครอบครัว
แต่ถ้าเราสู้มันไม่ตายถ้าเราสู้มันเข้ามาไม่ได้มันก็ไม่ตาย
ถ้ามันมียี่สิบคนเรามีคนเดียว
เขาปืนใหญ่
<laughs> อันนั้นในกรณีปืนใหญ่ใช่ไหม
อ่าใช่
แต่สุดท้ายแล้วถ้าเราจะปกป้องอธิปไตยได้มันก็จะปกป้องได้แต่ถ้ามันจะปกป้องไม่ได้มันจะไปไปตามกรรมไม่งั้นกรุงศรีอยุธยาคงไม่แตกนั่นหมายความว่าการปกป้องมันมีทั้งปกป้องสำเร็จและปกป้องไม่สำเร็จเพราะเวลาอาจารย์พูดในมุมเนี้ยคนอาจจะเข้าใจได้ยากเพราะเราพูดในมุมของธรรมะโสดาบันเนี่ยยอมตายแต่ไม่ยอมผิดศีลดังนั้นโสดาบันจะไม่ยอมฆ่าใครเด็ดขาดแม้ตัวเองต้องตายเขายินดีต่อการตายนั้นเพราะเขารู้แล้วว่าการตายจะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยของเขาตลอดกาลยาวนานแต่เขาต้องการทำให้ตัวเองเนี่ยดับเหตุในการเกิดปุถุชนเวลามองมันมองแคบ มองแค่ว่าเราจะปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองตรงหน้าแต่อริยบุคคลเขาไม่มองแค่นี้เขามองตลอดทั้งสังสารวัฏว่าเขาเกิดตายมานานมากแล้วเขาล้มตายจากการฆ่าเขาเขาฆ่าเราเรากลับไปฆ่าเขาอีกเขากลับมาฆ่าเราอีกเนี่ยวัฏวนอย่างเงี้ยมาไม่รู้จบไม่รู้สิ้นแล้วเขาเลยตัดสินใจตัดวัฏวนครั้งนี้เขายอมตายเองแล้วกันไม่ขอฆ่าใครเพื่อเกิดใหม่อีกไม่กี่ชาติเขาจะได้ไม่มีใครมาตามฆ่าเขาอีกต่อไปเพราะฉะนั้นถ้าเขาสามารถตัดวัฏวนในครั้งนี้ได้ครั้งนี้เขาเผชิญกับเหตุปัจจัยข้าศึกสงครามเกิดมาในชาติหน้าฉันใดถ้าเขาละเว้นจากการกระทำนี้ได้แล้ววิบากกรรมตัวนี้เขาหมดแล้วชาติต่อๆไปเขาจะไม่ต้องมานั่งปกป้องอะไรใครแบบนี้ด้วยการไปทำลายชีวิตใครอีกแล้วเพราะอะไรเพราะเขาสร้างเหตุปัจจัยของเขามาอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นี่เรียกว่าอริยบุคคลมองมุมยาวแต่พระพุทธเจ้ามองกับปุถุชนมองมองไม่เหมือนกันอริยบุคคลมองก็จะมองแบบเดียวกับพระพุทธเจ้ามองเขามองทั้งสารสารวัฏในการประมวลผลมองในอดีตปัจจุบันและอนาคตที่จะเกิดขึ้นและจะมองเห็นโทษโทษในการปกป้องแต่เอาตัวชีวิตตัวเองแลกเพื่อตายดีกว่ากับโทษที่จะเกิดขึ้นในภายเวรในอนาคตข้างหน้าที่จะต้องตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดอีกอะไรโทษมากกว่ากันเขามองแล้วว่าการตายครั้งนี้ถ้าตายแล้วทำให้ภพชาติเขาสั้นลงกว่าเดิมเขายินดีตายในครั้งนี้เพื่อไม่ประทุษร้ายแต่ชีวิตใครดีกว่าเพื่อให้อนาคตการข้างหน้าเมื่อเขาเกิดมาเขาจะไม่มาเจอเหตุปัจจัยนี้เขาแลกครั้งนี้คุ้มกว่าแต่ถ้าเขาทำครั้งนี้แล้วเขายังยินดีในการฆ่าสัตว์ในการฆ่าคนต่อไปในตลอดสังสารวัฏอันยาวนานต่อไปข้างหน้าภัยเวรเหล่านี้จะยังเกิดขึ้นกับเขาต่อไปไม่จบไม่สิ้นและมันจะเกิดขึ้นหนักขึ้นกว่าเดิมเรื่อยๆถ้ามองในมุมของ อริยสัจสี่ตัดจบครั้งนี้ดีกว่า ยอมสละตัวเองดีกว่าให้เราไปทำลายชีวิตคนอื่นดีกว่า
คนละเรื่องนะครับสละตัวเองกับสละดินแดนคนละเรื่องนะนี่นี่อันนี้ถูกนะฮะต้องต้องต้องอย่าด่า
เข้าใจถูกต้อง เออเราไม่ได้สละดินแดนนะ
อย่าอย่าอย่าดราม่านะครับอย่าดราม่านะครับนี่พูดให้เข้าใจนะครับสาธุฟังอาจารย์เบียร์พูดงี้เนี่ยผมนึกถึงท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งเลยครับเนี่ย
<laughs> เออเออ